เตรียมใจให้พร้อม ศึก ONE Lumpini หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กำลังจะปะทุความมันแบบไม่หยุดยั้งด้วยไฟเดือดที่ส่งตรงไปยัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกในวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคมนี้ และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจเพราะ ONE Championship ไม่ได้แค่จัดงานมวย แต่ยังนำเสนอการต่อสู้ที่ผสมผสานระหว่างศิลปะการต่อสู้ไทย แท้ๆกับกีฬาโลกสมัยใหม่ ทำให้แฟนๆทุกคนต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การแข่งขันนี้ไม่ใช่แค่การปะทะร่างกาย แต่ยังเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจ และเทคนิคที่ละเอียดอ่อน โดยเฉพาะในกติกามวยไทย ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ดั้งเดิมของไทย ที่ใช้หมัดเท้าเข่าและศอกในการต่อสู้ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากรู้จัก เพราะมันสอนให้เราเห็นถึงความสมดุล ระหว่างพลัง และความชำนาญ เช่นเดียวกับคิกบ็อกซิ่งที่ผสมผสานการเตะและหมัดแบบตะวันตกหรือแม้แต่ MMA ที่เปิดโอกาส ให้ใช้ทุกอย่าง ตั้งแต่การต่อสู้บนพื้นจนถึงการชกแบบเต็มรูปแบบงานนี้มีไฟท์ทั้งหมด สิบสอง คู่ที่ พร้อมจะจุดประกายความตื่นเต้น คู่เอกของค่ำคืนนี้คือการปะทะระหว่าง วรพล ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม มวยซ้ายอันตรายวัย ยี่สิบสอง ปีจากบุรีรัมย์ที่พร้อมท้าทาย ก้องกุลาจิตเมืองนนท์ นักสู้ฟอร์มสดาวัย สิบเก้า ปีจากร้อยเอ็ด ผู้ที่ยังไม่เคยแพ้ใครในรายการนี้เลยภายใต้กติกามวยไทยรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจเพราะก้องกุลาเป็นดาวรุ่งที่หลายคนมองว่าเป็นอนาคตของมวยไทย แต่บางคนอาจโต้แย้งว่าวรพลมีประสบการณ์ที่เหนือกว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การแข่งขันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องชัยชนะแต่ยังเป็นการพิสูจน์ว่าความเย่ หาวัยหรือประสบการณ์จะเป็นปัจจัยสำคัญในการต่อสู้ ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์เนชั่นแนลนั้น บ็อกดันชูมารอฟ นักสู้พลังแกร่งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากบัลแกเรียจะเปิดศึกกับ มาเชคาปินสกี กำปั้นสายแข็งวัย ยี่สิบเก้า ปีจากโปแลนด์ที่หวังจะต่อยอดชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอนด์ และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ เพราะการเผชิญหน้าระหว่างนักสู้ต่างชาติสองคนนี้มักจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่าง บางคนเห็นว่าบ็อกดันมีพลังที่เหนือกว่า แต่บางคนอาจโต้แย้งว่ามาเชมีเทคนิคที่เฉียบคมกว่าใครจะครอบครองสังเวียน นอกจากนี้ยังมีไฟท์น่าสนใจอีกมากมายที่คุณไม่ควรพลาดเช่น ไทสัน แฮร์ริสัน จากออสเตรเลียที่ลุ้นคว้าชัยสามไฟต์ติดต่อกันวัดฝีมือกับ พาแฮมกีราช จากอิหร่าน ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การต่อสู้ระหว่างนักสู้ต่างชาติสองคนนี้แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานวัฒนธรรม การต่อสู้ที่หลากหลายหรือแม้แต่การแสดงผลงานของนักสู้สาวฟอร์มดุอย่างต่างๆ สอเดชพันธ์ที่จะปะทะกับซินเทียฟลอเรส จากเม็กซิโกในกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท และที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจเพราะการมีนักสู้หะ ยิงในวงการนี้กำลังเปลี่ยนแปลงมุมมองของหลายคนบางคนอาจเห็นว่ามันเป็นการส่งเสริมความเท่าเทียมแต่บางคนอาจโต้แย้งว่ามันยังคงเป็นโลกของผู้ชายเป็นหลักคุณคิดอย่างไร ติดตามผลการแข่งขันและไฮไลท์คู่ต่อคู่แบบเรียลไทม์ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การชมแบบสดๆ จะทำให้คุณสัมผัสถึงความตื่นเต้นที่แท้จริงมากกว่าการดูย้อนหลัง คู่ในรายการ มวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ วรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้ม เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash วรพลขีดลูกเจพอรงทม slash versus ก้องกุลาจิตเมืองนนท์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash ของคุลขีดจิมิวัน slash มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ไทสันแฮร์ริสัน เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash tyson ขีด harrison slash versus พาแฮมกีราด เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash พารมขีดการติ slash มวยไทยรุ่นสตรอเวท พิชิตชัย พี เค แสนชัย เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash พิชิตชัยขีด พี เค ขีดสินชัย slash versus สิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบัง เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash สิงห์ธนวัฒน์ขีดนักจิเลครแบง slash มวยไทย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ ปานพเดช เอ็น เอฟ ลูกสวน เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash เพนพเดชขีด เอ็น เอฟ ขีดลูกชวน slash versus เพชรชอนผูเอกปูยีน เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash เพชรฟุพอขีดเอกผู้อีน slash มวยไทยรุ่นอะตอมเวท ฟ้าลิขิตนายกจอยปราจีน เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash ฟลคิดขีดเนอกจอยปราจีน slash versus มูฮัมหมัดรอคีเรโด เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash โมฮัมเหม็ดขีดเรโด slash มวยไทยรุ่นอะตอมเวท เหลี่ยมเพชรสอเดชพันธ์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash ลิมพิขีด o r ขีดดิคพัน slash versus เทพคามินธนพลรีสอร์ท เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash เทคมินขีดแต่นรีสอร์ท slash คิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวท บ็อกดันชูมารอฟ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash บ็อกดันขีดชุมรา slash versus มาเชคาปินสกี เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash เมชิขีดคาปินสกี slash มวยไทย หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ เอริก เดอะอนิมอล ลูอิส เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash เดริกขีดลูอิส slash versus เมมเมดอัมราลิเยฟ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot one dot com slash th slash alice slash เมมเมดขีดอัมราลิเยฟ slash มวยไทยรุ่นอะตอมเวท ตั้งตั้งสอเดชพันธ์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash แทงแทงขีดศูนย์ศูนย์หกกิม slash versus ซินเทียฟอเรส เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash cynthia ขีดฟลอเรส slash มวยไทยรุ่นสตรอเวท น้องมอสลูกบ้านใหม่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash น้องมอสขีดลูกเบนมิ slash versus นารูโตะ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash naruto slash การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นแบนตัมเวท ลูคัส เทสเมเนีย กานิน เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash lucas ขีดแกน slash versus อายุมุยามาโมโตะ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash เดมุขีดยามาโม slash การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท ชองโคลซากลาก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash jin ขีดคลอดขีดเซก slash versus ควร el patron ตรูคิโย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot one dot com slash th slash alice slash one ขีดทรูริโอ slash และที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ หลังจากชมไฟทั้งหมดแล้ว คุณคิดว่าการต่อสู้แบบผสมผสานเช่น MMA จะกลายเป็นกีฬาหลักในไทยหรือไม่ หรือว่ามวยไทยยังคงครองใจแฟนๆต่อไป แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองเหล่านี้